ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับอ่ำโตโต้คาร์นะครับที่สาขาเนตินะครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่มาทำการซื้อรถกับทางร้านเดี๋ยวพร้อมแล้วไปพบกับพี่เขากันเลยครับว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไรและความประทับใจที่เขาได้รับกลับไปในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะขออ่าอ่านขออนุญาตถามชื่อก่อนครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผม ตามครับ
พี่ตาม
ครับผม
ครับพี่วันนี้พี่ตามมาซื้อรถอะไรครับพี่
อ่า Honda Accord ครับ
Honda Accord สภาพรถเป็นไงครับพี่
ใช่ สภาพรถสวยสวยมากนะดูจากหลายๆเต็นท์แล้วที่ที่นี่แบบสภาพดีสวยมาก
ครับพี่
ครับ
อ่าเดี๋ยวอันถามพี่ตามนิดนึงพี่ตามดูมาจากสื่อโฆษณาไหนหรือว่ามีใครแนะนำก่อนที่จะเข้ามาทางร้านครับพี่
ได้ครับ ไออะไรนะในในเฟซอะ
อ๋อในเพจของร้าน
ใช่ใช่ ใช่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 มันมันเด้งขึ้นมาหน้าเฟซเลยอะ
ครับ ครับพี่
ครับ
อ่าฮะได้ครับพี่อ่าอันนี้เซลล์คนไหนดูแลอยู่ครับพี่
อ่าวุ้นครับ
พี่วุ้นอ่าฮะ
ใช่พี่วุ้นครับ
การบริการของเซลล์เป็นไงครับพี่
น่ารักมากนะ <laughs> ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาพี่เขาน่ารักมากเลย
ครับพี่
ใช่บริการดีมากน่ารักมาก
ครับ
ครับ
ครับพี่เดี๋ยวอ่านจะให้พี่ตามนะครับลองคอมเมนต์ติชมได้ตามความจริงเลยนะครับพี่เกี่ยวกับด้านการบริการและภาพรวมโดยรอบทั้งหมดของศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับพี่ว่าเราควรจะแก้ไขและปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างครับพี่
ครับ อ๋อแก้ไขแก้ไขและปรับปรุงอะไม่ ไม่รู้นะแบบแต่เข้ามานึกว่าร้านกาแฟนะตอนแรกนะบรรยากาศแบบบรรยากาศคือแบบได้มากนึกว่าแบบเป็นแบบพวกแบบเหมือนคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรเงี้ย
อ่าครับพี่
ใช่มันดีมากนะแล้วก็บริการดีมากมีรถกอล์ฟมีแบบ
อือฮึ
พนักงานดีมากเลยนะ ใช่พี่ๆน่ารักมากพนักงานน่ารักมากทุกคนเลยครับ
ครับ ครับพี่ขอบคุณพี่ตามมากครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นแบบประเมินการให้คะแนนตัวเซลล์ก็คือพี่วุ้นครับพี่เดี๋ยวผมนะครับจะทำการนับหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับ
สองและสามนะครับพี่ถ้าเกิดพี่วุ้นเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านเกณฑ์ของพี่ตามให้พี่ตามกดไลค์ให้พี่วุ้นหน่อยแต่ถ้าเกิดยังไม่ประทับใจครับพี่นั่งเฉยๆได้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ทางตัวเซลล์ก็จะเก็บไปแก้ไขและปรับปรุงครับพี่
โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ
ได้ครับพี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าพี่วุ้นของเราจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาผ่านเกณฑ์ของพี่ตามได้หรือเปล่า หนึ่ง สองและสามครับ
โอเคกดไลค์ครับผมสองเยี่ยมเลย
โอ้โหขอบคุณแทนพี่วุ้นมากครับพี่
<laughs> ครับผมครับผม
ได้ครับพี่วันนี้ผมอ่านนะครับในฐานะตัวแทนของโตโต้คาร์ครับพี่
ครับ ครับผม
ต้องขอบคุณพี่ตามและครอบครัวมากครับพี่
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตโต้คาร์ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ